ว้าย นี่คือตัวฉันตลก นั่งที่สวน ก่อนไปทำงานนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ถ่ายทำชีวิตเป็ดตลกอะ คือมันน่ารักดีชอบถ่ายเป็ดเนอะ ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มแล้ว ตอนแรกมีสองตัวทีนี้มาเพิ่มสาม First time got two, now got three แล้ว มีสามสี่ตัวเยอะมาก ธรรมชาติระหว่างทางนะคะ ก็จะประมาณนี้ เห็นเด็กนักเรียนออกมาจากไหนวะ เรามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าตัว อันนี้มันคือรูหนูนะคะ ฉันเห็น เนี่ย หนูมันออกมาจากในรูนี้เห็นไหม นี่เดี๋ยว นี่ค่ะ หนูออกมาจากนี่อะ รูหนู Rat live there, rat there อะ เห็นไหม ขยับเดี๋ยวมันก็ออกมาก็เดี๋ยวนะ นี่คือรูหนู ฉันเห็นกับตาเลยว่ามันอยู่ในนี้